อันนี้เป็นข้าวสารนะครับให้เด็ก เด็กกำพร้านะครับเดี๋ยวเอาไว้ให้วัดนะครับเอาไปให้ผู้ป่วยติดเตียง นะที่ทำไว้เนี่ยดูบริจาคนะ ก็เป็น250กิโลเนาะเดี๋ยวแป๊บนึง เฮ้ยโหอะไรวะเนี่ย ทีมอะไรวะ
น้ำหมอง
อะไรอ่ะ ของหลวงพ่อมาไหมอ่ะ โอ้ยแมวหลวงพ่อ ไปใส่คืนหลวงพ่อแล้ว ไม่เอาไม่เอาหลวงพ่อผมไม่ได้เอาตังค์ผมบริจาค พระให้ผมได้ยังไง เอา หลวงพ่อไว้ผมไม่เข้าผมไม่เอา ไม่เอา ผมเอาข้าวให้250โลนะ50ถุงเนาะเอาไป50ถุงยังไงก็เข้ามาเรื่อยๆแล้วกันเพราะว่าเดือนนึงน่าจะอยู่แล้วเดือนนึงมาก็ได้นะ เดือนนึงครั้งนึงก็ได้เดี๋ยวผมให้ข้าวนะหลวงพ่อมาทุกเดือนแล้วกันนะครับผมให้ ดูนะข้าวสารที่กูเอามาเนี่ยเห็นป่ะ กูบริจาคจริงนะฮะเมื่อเช้านี้ก็100กิโลไปแล้วน้ำท่วมนี่อีก250กิโลเนี่ย ปาเข้าไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เอ้ยไม่ใช่500กิโล แป๊บนึงครับแป๊บนึง
อันนี้ผมมาไปหยอดตานะ
หยอดตา
โอ้ย
บริจาคบริจาค หลวงพ่ออยู่วัดไหนครับทางกลางเหรอ
ใส่ผ้าก่อน
เอาอยู่ใกล้ๆนะ
มีสองสำนักอยู่
อ๋ออยู่ใกล้ๆนะครับสุรามนะโอเค
ที่
ได้
พระภูมิ
อ๋อได้
ที่ สะพานลาว
เราเอาข้าวของผม เดี๋ยวให้ลูกศิษย์ผมช่วยขนขึ้นรถปิกอัพให้นะเอาไปให้คนยากคนจนผมชอบ
อยู่สำนักอยู่ตรงกลาง
อยู่โบราณมาทุกเดือนครับมาทุกเดือนทุกเดือน อย่างดูเขาเรียกว่าบุญต่อบุญเห็นป่ะ บุญต่อบุญจริงๆ เพราะกูไม่ได้เอาไปอยู่แล้วไอ้กูจะไปขายต้องหาแล้วข้าวขายกูแจกคนจนๆนั่นแหละ
ถุงรั่วดูถุงรั่วก่อนผมไม่รู้ถุงไหน
อะไรมัน
คัด
แตกไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็เอาไปได้แตก เอาหลวงพ่อก็จะไปแบ่งใส่ถุงใช่ไหมครับแล้วก็ไปแจกเลย เสร็จแล้วไปแบ่ง
5 กิโลเลย
5 กิโลที่โลแจกโอเคโอเคได้
นี่แตก
อ๋อ อะไรครับ
นี่แตก
อ๋อไม่แตกแต่ว่ามันเหมือนกับว่าเจาะรั่วนิดเดียว โอ้โหอะไร ฮะ เอาน้ำดื่มด้วยครับน้ำดื่มเอาน้ำมานี่ก็ได้
ไปดูโรงครัวกันก่อนนะครับ
น้ำแพ็ค แป๊บนึงทำบุญก่อน
เดี๋ยวรอขนน้ำก่อนเดี๋ยวเราไปดูโรงครัวก่อนโทษนะครับโทษนะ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 
อะไรคะ
<laughs> อ่ะดูกับข้าวหน่อย
แอบดูลงทานอีกแล้ว
โอ้วันนี้นะครับ
มีพะโล้ มีแกงเขียวหวาน
ใช่ อ่า
แล้วก็หมดไปแล้วชุดหนึ่งแกงเขียวหวาน มีผัดปลาดุก
อืม ปลาช่อน
ผัดปลาช่อนเหรอ
ก็ หมดแล้ว
หมดแล้วเหลือแค่นี้แหละ
อ่ะเดี๋ยวไปดู โทษนะครับ โทษนะครับ
ก็พอดีแต่ว่าคนรอบๆนี้อีกนะเสาก็แยกข้าวไม่ได้เก็บไว้หรอกเก็บไว้ให้เขาไปกิน น้ำดื่มไหมก็เอามาแจกพวกนี้แหละ
นะครับวันนี้คนเยอะเหมือนกันครับ 151คิวนะวันนี้นะครับ
หลวงพ่อมาจากโคราช
ก็เพิ่งไปคิวที่29เองนะครับเดี๋ยว
อาปาก
ขั้นสักแป๊บเนี้ยเดี๋ยว
เป็นสำนัก
ถวายข้าวให้ พระอาจารย์เขาก่อนนะฮะ พระอาจารย์มารับข้าวนะครับนะ อาจารย์ขุนของเราก็ถวายข้าวให้วัดนะครับไปบริจาคอีกทีนะครับ ทุกคนที่มาร่วมทำบุญ กับอาจารย์ขุนนะฮะที่ สำนักอาจารย์ขุนนะครับ ก็นะฮะเนี่ยได้บุญกันนะครับ ได้บุญกันนะครับ ข้าวมาถวายให้กับหลวงพ่อที่วัดนะฮะ เพื่อไปแจกจ่ายคนยากคนจนนะครับ
ก็คือ
โทษนะครับโทษครับ เดี๋ยวถวายข้าวก่อน นี่ลูกศิษย์ที่เคยมาร่วมทำบุญกับอาจารย์นะครับจะเป็นข้าวสารหรือเป็นน้ำดื่มนะครับ วันนี้นะครับอาจารย์ก็ มอบข้าวสารกับน้ำดื่มให้กับ
ครบนะ มอบนิดนึงครับ
ทางหลวงพ่อนะครับ ที่มาจาก ที่วัดนะครับ
เอาพนมมือทุกคนนะได้บุญนะทุกคนร่วมกันนะเข้าใจนะ
นะครับ
ให้หลวงพ่อให้พรด้วยนะครับ
สาธุกันนะครับสาธุกันนะครับ
พรนะ ร่วมบุญกันครับเดี๋ยวเดือนหน้าก็มาอีกนะครับหลวงพ่อก็จะร่วมบริจาคสำหรับผู้ป่วยติดเตียงเนาะ5 หมู่บ้าน
แล้วก็ชุมชนถิ่นทุรกันดาร
ชุมชนทุรกันดารนะครับ
การ
ไปบริการได้ครับพอนะเดี๋ยวอนุโมทนาสาธุนะขอให้ไหว้พรแล้วกันนะ
โต๊ะด้วยครับโต๊ะ คุณรับพรกันนะครับนะรับพรกันนะ ลูกศิษย์ที่เป็น
ตั้งใจนะกรวดน้ำ
ลูกศิษย์
เอาใครเอาน้ำขวดอะไรก็ว่าไปคิดถึงแล้วกันอุทิศจิตแล้วกันเอา
อาจารย์ขุนนะ
ตั้งใจแล้วกันนะที่ให้เจ้ากรรมนายเวรนะโยมนะ ยะถาวะริวหาปุราปริปุเรนติสาคลัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิจจตุ สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถา ปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโรธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง เปตานะปูชาจกตาอุลาลาภรัญจะภิกขุนมนุปตินัง ตุมเหหิปุญญังปัตุตังอนัปปกันติ อายุโทภละโททีโลวันนโทปฏิภาณโท สุขาสภาตาเมทาวีสุขังโสอธิปัจจติ อายุงทัตวาปรังสุขังจะปฏิภาณโท ทีขายุยัสวาโหติยตายทุปปัจจติติ ชยสิทธิทนังลาภังโสทีภาคยังสุขังพลัง สิริอายุจวันโนจะภูคังวุติจยสวาสตวัสสาจายุจะชีวสิทธิภวันตุเต สัพพพุทธานุภาเวนะสัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัตตาโสทีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง ลาคันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสทีภวันตุเต
สาธุแล้วก็ช่วยกันขน
เอาช่วยขน
คนละคันสองคัน
ก็เดี๋ยว อยู่วัดไหนครับ
นะขนต่อกันไปรถอยู่ข้างนอก
วัดวิปัสสนากรรมฐานพื้นธรรม
ครับผม
วัดศรี
แล้วก็ต่อแถวกันไปเลย
แล้วก็ตรงนั้นเป็น
ครับผมทุกคนสาธุกันนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรม
สาธุกันนะครับ
ศูนย์ปฏิบัติธรรมป่า
ครับ
ภาวนามหาวัน
ครับผม
จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผมนะทุกคนที่เคยมาร่วมบุญกับอาจารย์ขุนนะครับก็วันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ
วันนี้ครับ
ที่ได้นำ
เดี๋ยวเดือนหน้าก็มานะหลวงพ่อ
ข้าวสารกับน้ำดื่มนะถวายกับสำนักสงฆ์นะครับ
ทำเดือนหนึ่ง 2 ครั้งอย่างนี้ข้าวสารผมก็มีอยู่แล้ว
ไปกรกฎา
หลวงพ่อไม่ต้องเอาปัจจัยมาให้ผมนะ ผมมีแต่เอาปัจจัยให้หลวงพ่อหลวงพ่อไม่ต้องมาให้ผม นะหลวงพ่อนะ
ต่อไปก็จะเปิดเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรม
ได้เดี๋ยววันไหนผมเข้าไปเยี่ยมเยียน
ให้ลูกศิษย์ไปบวช5 วัน 10 วันวันสำคัญศาสนาวัน
ได้ เดี๋ยวถ้าเกิดลูกศิษย์ผมอยากให้ไปบวชให้ไปบวชที่วัดนี้แล้วกัน
ได้เลย
แค่นี้เองใกล้ๆ
แค่นี้เองใกล้
มีกุฏิรับรอง
ใช่
ๆได้ครับหลวงพ่อผมรู้แล้วแหละอยู่ติดถนนเลย
อยู่ จะบอกว่ารถเก่งอ่ะ
ฝั่งดีบอลขับรถเก่งมาหรือเปล่า
เอา
เก่งเอาปิกอัพโอเคปิกอัพ
ปิกอัพ
ออกคันนี้เลยเลี้ยงแถวหน้ากระดาน
เอาต่อไปก็ช่วยกันขนก่อนแล้วกัน
อ่า
คิวช่วยขนเลยนี้
รถ
ต่อแถวช่วยกันเนี่ยมันเป็นภาพที่สวยงามมาก เขามาหรือยัง
ยังรถยังไม่ถอยเลย
เอาคนขับรถบอกไปขับรถเอา
เอานะ
ไปแจ้งคนขับรถหน่อย
เอาถุงแตกระวังเนาะ
เปียกขับรถมานี่
เปียก คนขับรถนี่ให้หลวงพ่อเอารถมาเลย ใครขับรถให้หลวงพ่ออ่ะ
ไม่เด็กแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ
คนขับรถเอาขับรถมาเลย
เฮ้ย นั่งจับต่อแล้วเหรอ
เอามาจอดเลย
หมดแรงไง
เอาไปร่วมบุญกันร่วมบุญอนุโมทนาบุญกันจะได้มีบุญ
ไม่มีแรงสองคน
นั่งก่อน
ไม่ได้นอนด้วย ดูทำหน้า
แจกตลอดอยู่แล้วหลวงพ่อมาแต่ว่า เดือนนึงแล้วหลวงพ่อเข้ามาแล้วกันนะหลวงพ่อเข้ามาแล้วกันผมแจกเนี่ยผมกำลังทำสำนักคล้ายๆกันแต่ว่าผมช่วยเหลือคน
ที่จริงเนี่ยไปช่วยผู้ป่วยติดเตียงที่ไม่มีคนดูแลเนี่ยโหน่าสงสารนะ
ได้บุญได้บุญได้บุญ ได้บุญนะหลวงพ่อต้อยนะ
แล้วก็จะไปสำรวจเองแถวๆนั้นนะป้าไปเองนะแจกเอง มีกระดาษเช็ดชู่มีน้ำมีข้าว มีสบู่ยาสีฟันมีมาม่ามีปลากระป๋อง
อ๋อ เอาใครเอามาม่ามาบอกมาก็ได้นะข้างหน้านะไม่เป็นไรต้องข้าวก็ได้นะจะได้แจกช่วยกัน
ใช่ เดี๋ยวชวนโยมไปแจกด้วยก็ดี
ได้ครับเดี๋ยวยังไงผมเข้าไปเยี่ยมเยียน
วันนี้ได้บุญกันนะครับ วันนี้
ถ้าเป็นบุญผมก็ชอบแล้วครับ
นี่งานใหญ่นะครับ นะ วันนี้งานใหญ่นะครับ
รถหน้าสำนักคือค่อนข้างจะยาวไง
อ๋อ
รถจอดหน้าสำนัก
ตรงนี้ทำไปที่อาสมเลยนะ
เป็นเหมือนกับช่วยลูกศิษย์อย่างเงี้ยครับเพราะเดี๋ยวจะต้องมีองค์ท้าวเวสอะไรมาลงอีกเยอะยังไม่เสร็จเลยนะครับเพิ่งกำลังสร้าง
เรียกอาสมว่าเปล่าอาจารย์เขาเรียก
เรียกสำนักเรียกวิมาน
อาสมแล้วกัน
ครับเรียกอาสมก็ได้ครับอาสม
สมง่ายดี
อาสมง่ายครับอาสม อนาคตคงก็ต้องขยับขยายลูกศิษย์เยอะไม่พอ
เสานี่ทำไง
อะไรครับ
เสานี่กองนี้ทำไง
อ๋อเดี๋ยวก็เอามาล้อมครับเอามาล้อมหมดแล้วก็ผ่าทำฝ้าทำอะไร
ทำแบบ ระเบียง
ใช่ทำหมดแล้วปูกระเบื้องแล้วก็ทำอีกเยอะครับ สวยครับถ้าเกิดเสร็จแล้วสวยแน่นอนเพราะมีคนจะมาทานสร้างท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ด้วย
สวยสวย สวยสวย มีวิศวะมีช่างมีอะไรเสร็จในตัว
ครับก็คือเป็นน้าผมนะครับ เป็นน้าผู้ชายแล้วก็เป็นช่างทำกันไม่กี่คนครับทำกัน2-3 คนงบน้อยครับงบไม่เยอะ ค่อยๆทำไปครับ ถ้างบเยอะเสร็จไปนานแล้ว <laughs> งบน้อย
นี่ก็ถือว่าสมบูรณ์
ครับก็คือก็ไม่ขี้เหร่ก็คือสวยผมว่าสวย
รับรองได้ ต้นเสานี่หายาก
ครับผม
เพราะสำคัญว่าไม้เนี่ยต้องเอาน้ำยาทาไว้หน่อย
ใช่น้ำยาทาปลวกไง
ปวก
ใช่ใช่
เรามารู้ทีหลังลำบาก
ใช่ครับ
เนี่ยที่ของพระภูมิที่ไป
เป็นไม้ดีครับผมใช้
มันก็โซล่ากันเลย
อ๋อเชอร่ากะเหล็ก
ผู้ปวกไม่ไหว
ปวกอ๋อเชอร่าปวกอย่าง
ต้องอื่นไม่ได้ต้องสองอย่าง
นะครับตอนนี้ลูกศิษย์ก็แล้วก็ทยอยกันนะครับช่วยกันนะครับคนละไม้คนละมือ
ข้าวไปสวยงามนะ
นะครับ ข้าวสาร นะครับขนข้าวสารไปที่รถนะครับนะลูกศิษย์เราช่วยคนละไม้คนละมือนะครับทยอย นะครับขนข้าวสารกันนะครับ นะ ตอนนี้ได้บุญกันทั่วทุกคนนะครับ ได้บุญทั่วหน้านะครับวันนี้ครับนะทั้งคนที่ไม่ได้มาแล้วก็คนที่มาด้วยนะครับนะ
ไปเดินตรงนั้นก็ได้พี่เดินไปตรงข้างนอกที่เขากำลังเอาขึ้นรถยกแล้วเราเดินไปจริง
เดี๋ยวเราไปชมในรถ
เราขึ้นรถกัน
เดี๋ยวลงนี้ดีกว่านะครับ
ตรงนี้ง่ายกว่า
ตอนเช้าก่อน เดี๋ยวนะครับ ลงหน่อย ผมลงก่อนนะครับ
ฮะ ได้เหรอใช้ได้ของเรา
มา ไปดู ลูกศิษย์ช่วยกันนะครับ นะขนน้ำอยู่ตรงนี้นะครับ ฮะ วันนี้ก็ได้บุญกันทั่วหน้าแล้วครับนะครับคนที่มานะครับ นะ
ถึงไหม ถึงไหมคะ ไม่ถึงเนาะ
นี่รถ ที่เข้ามานะครับ รับข้าวสารแล้วก็น้ำดื่มนะครับ นครปฐมนะครับ
เอาเยอะนะค่ะ อ๋อได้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 ค่ะเดี๋ยวจี้ถ่ายรูปอันนี้แป๊บเดี๋ยวจี้วิ่งไป
อันนี้ก็ช่วยกันอยู่นะครับ อันนี้แดดจะร้อนหน่อยนะครับ นะอันนี้แดดจะร้อนหน่อย นะครับ ตอนนี้ทุกคนยังช่วย ขนข้าวกับน้ำอยู่นะครับ นะ ลูกศิษย์นะอันนี้หมดแล้วนะครับนะ เดี๋ยวดูบนรถกันนะนี่ขนไปจริงๆนะครับ นะคนที่เคยมาทำบุญกับอาจารย์ขุนนะครับวันนี้ก็เป็นวันดีนะครับ นะที่ทางสำนักสงฆ์นะที่สำนักสงฆ์นะครับเอาไป บริจาคให้คน ติดเตียงนะ ที่เขาลำบากจริงๆนะครับนะ อันนี้ก็วันดีวันหนึ่งนะครับ นะ นี่คนเยอะนะครับอันนี้คนเยอะ นะคิวก็151นะวันนี้
นะคะพี่เป็นสติกเกอร์ของอาจารย์อาจารย์เป่าแล้วเงินหักจากทุนแล้วเราจะร่วมสร้างสำนักอาจารย์ขุนกวีใครสนใจไปแปะสติกเกอร์รถได้นะคะแล้วแต่ลูกศิษย์จะทำบุญกับอาจารย์นะคะ
present
หมายถึงว่า
ให้รู้ ให้รู้ อาจารย์เข้ามาได้เลยนะคะ
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน นี่สติ๊กเกอร์นะครับ สติ๊กเกอร์ของอาจารย์นะครับ ที่สำนัก
มีแยกไหมมุก
นะครับ
เดี๋ยวนะกล่องนี้ไม่ใส่หรอ
กล่องสีฟ้าได้ปะ
โอเคโอเค
กล่องนี้กล่องนี้ เอามาวางไว้นี่เลยเอาอยู่เดิมไว้ที่เดิม เอาวางไว้นี่
ให้เขาเปิดใช่ไหม
นะ
บอกเขาสิบอกอาจารย์เขาสิ จะให้ทำอะไรบอก ขอโทษนะคะขอโทษ